ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เอ็ม จี แซด เอส Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับ ในวันจันทร์ที่แสนสดใสนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ทาง อ่า เอ็ม จี แซด เอส Channel นะครับ ก็จะขอนำเสนอเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆก่อนนะครับ ให้กับพี่น้องทุกคนได้รู้ว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะ พยายาม ที่จะนำเสนอข่าวสารข้อมูลนะครับต่างๆนะครับ ให้สนุกสนานตามสไตล์ เอ็ม จี แซด เอส Channel นะครับ แล้วก็มีคลิปวิดีโอการเดินทางจาก อำเภอวารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีมายังที่ทำงานของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยววันนี้จะได้ให้ชมกัน สี่ คลิปต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นนะครับก็ให้ อ่าพี่น้องทุกคนนะครับได้มาชมอัปเดตอะไรใหม่ๆของทางด้าน Windows สิบเอ็ด กันก่อนนะครับอ่า วันนี้ก็จะเป็นอัปเดตประสบการณ์การใช้งาน ภาษาไทยท้องถิ่นก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปอัปเดต driver NVIDIA กันนะครับ เป็น NVIDIA driver อ่า ใหม่ล่าสุดนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งจุดสองสาม นะครับ ตอนนี้ก็ รอเครื่องปรับอากาศทำงานนิดนึงครับ นะครับกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งมาถึง ห้องส่งของเรานะครับ เอาละครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ Microsoft Store ทันสมัยที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปชมออฟฟิศกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปวิดีโอแบบ outdoor กันบ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ โอเคนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวลิงก์กับ Your Phone ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับก็ รอสักครู่นะครับกำลังอัปเดต ซอฟต์แวร์กันอยู่นะครับ ตอนนี้มาดูออฟฟิศกันก่อนครับ มีอะไรใหม่หรือเปล่าครับวันนี้นะครับ อ่าโอเคครับ ทันสมัยที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น อ่าหนึ่งสี่เก้าศูนย์เจ็ด สองหมื่นนะครับ บิวล่าสุดนะครับ อะไรหรอ อ่ะแค่ไว้ก่อนเลยน้องผมไหม
ค่ะหนูสั่งน้ำผักผลไม้มาให้เฮียลองชิมดูด้วยค่ะ
แจ่มแจ่มแจ่มดีมากค่ะ
หนูว่ามันอร่อยเผื่อเฮียชอบ
โอ้ โอเคเลยค่ะแจ๋วเลย ตรงตัวแล้วล่ะคนเราเดี๋ยวถ้าน้องต้อมบรรจุก็โอเคแล้วล่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรถามพี่เขาว่าถือกระเป๋าไหวหรือยัง
เออ
เขาน่าจะไหวอยู่แล้วค่ะแต่ถามเป็นพิธีนะคะ
เออถามว่าถือกระเป๋าได้ไหมถ้าถือกระเป๋าได้เราจะบรรจุเลยนะ
ค่ะก็ค่าแรงถ้าถือกระเป๋าได้ค่าแรงก็จะขึ้นเป็นสามร้อยสิบห้า
ถูกต้องถูกต้อง
หนูว่าเขาทำแน่นอนพี่จะดีใจ
<laughs> เอาเลยเอาเลย
เขาทำเขาทำได้ห้าวันค่ะค่าแรงเขาก็จะพันห้าเราก็หักเงินประกันเจ็ดร้อยห้าสิบ
เออเออเออ
ก็ให้เขาเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็เริ่มนับค่าแรงใหม่เลย
ได้เลยได้เลยลูกลุยเลย คนเราจะได้ครบเต็มที่ นี่ driver NVIDIA มาใหม่ด้วย โอ้โห
ถ้างั้นถ้าถ้าเขาทำได้วันนี้ให้เขาถือเลยไหมคะให้น้องเบสไปช่วยพี่หนูกันหนึ่งวันข้างหน้า
เออ ถือเลยค่ะถ้า
ค่ะแล้วพรุ่งนี้ก็ให้เบสมาเข้าเช้า
ถูกต้อง เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆขยับกันค่ะ ตามตามเป้าหมายเฮียก็คือว่าจริงๆแล้วในช่วง อ่านี่แหละเราก็อยากจะให้ เขาเป็นเร็วที่สุดนั่นแหละ ถ้าเป็นเร็วที่สุดก็เป็นประโยชน์กับพวกเรา
หนูว่าแกโอเคนะเมื่อวานเท่าที่หนูสังเกตสองสามวันกล่องถัง โอเคเลยค่ะแกเป็นแล้ว
โอเคโอเค
แล้วก็พอดีวันที่ยี่สิบห้าพี่เฟยไปอยู่กะดึกน้องเบสก็จะได้มาประจำตู้หลังเลยทีนี้
ถูกต้อง
ตู้หลังกะเช้า
ลงล็อกเลยทีนี้อ่าคนของเราก็ลงล็อกเลยแล้วก็เดี๋ยวรับ
มันก็ลงล็อกลงตัวพอดีค่ะ
หาเพิ่มมาอีกสักสองสามคนลูกกำลังดีเดี๋ยวเลยนะผม
ค่ะใช่ค่ะ เผื่อเผื่อเผื่อเขาออกกันเราก็หามาตุนไว้สักคนสองคน
เออตุนไว้ก่อนลูกตุนไว้ก่อน
ค่ะ
โอเคค่ะ อ่า ใหม่ล่าสุดนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งจุดสองสาม นะครับกำลังดาวน์โหลดอยู่ครับพี่น้องครับ ขอเวลาติดตั้ง driver Game Ready กันก่อนนะครับ แป๊บเดียวนะครับ Game Ready นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดาวน์โหลด driver มาอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ ก็มา เข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งอย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับ NVIDIA Driver วันนี้นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งจุดสองสาม ครับ เอาละครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอติดตั้ง driver การ์ดจอเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพคลิปการเดินทางสนุกๆให้พี่น้องทุกคนได้รับชมกันเป็นคลิปต่อๆไป วันนี้มาชมกัน ห้า คลิปต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คงจะสร้างความ บันเทิงเริงรมย์นะครับ ให้กับพี่น้องทุกคนที่ ต้องการจะเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติบ้างนะครับ หลังจากที่อยู่กับหน้าจอกับเรามาหลายวันนะครับ <laughs> ทีนี้ก็จะมีเกมดังนะครับ God of War นะครับ น่าจะลงสนาม พี ซี เร็วๆนี้นะครับ โอ้ สนุกแน่นอนนะครับ เอาละครับ แต่สักครู่นะครับ ตอนนี้ครับ เอาละครับ อันนี้กำลังติดตั้ง graphic driver อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ขอเวลาแป๊บเดียวครับพี่น้องทุกคนครับ เครื่องคอมเราไวอยู่แล้วนะครับ อ่านะครับสักครู่ครับ โซนี่นะครับทำเกมลง พี ซี ครั้งแรกเลยนะครับแหม ต่อไปก็ต้องวอลเล่นบน พี ซี นี่โอ้โห กราฟิกน่าจะสุดยอดมากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราติดตั้ง driver NVIDIA ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ จะ พาพี่น้องทุกคนไปชมทัศนียภาพการเดินทางจากวารินชำราบมาที่ทำงานของเรากันละครับ ครับผม อ่าเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งจุดสองสาม ครับ อ่านี่นะครับ driver ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งจุดสองสาม นะครับ โอเคครับ แล้วก็มี Image Scaling ด้วยนะครับ มีเพิ่ม ในส่วนของ Image Scaling ด้วยนะครับ โอ้โห นี่ครับ แล้วก็ In Game Overlay นะครับ โอ้โห แหมปรับปรับความละเอียดได้ด้วยนะครับ โอ้โห Sharpen นะครับ GeForce นะครับ นี่นะครับ พี่น้องทุกคนครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ตัวหนังสือนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นตั้งค่าหน้าจอก่อนดีกว่านะครับ ก่อนจะไปสนุกสนานกัน เต็มที่นะครับกับ NVIDIA Driver ใหม่ล่าสุด ห้าหนึ่งหนึ่งจุดสองสาม นะครับ อ่า โอเคครับ สีนะครับ โอเคครับ Video Image นะครับ Change Resolution นะครับ โอเค Adjust Desktop นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคครับ เยี่ยมยอดมาก พร้อมครับ ทีนี้สมบูรณ์แบบครับ เอาละครับ ไปพบกับความมันบันเทิงก็ได้เลยเต็มร้อยนะครับ พี่น้องทุกคนสำหรับวันนี้ เอ็ม จี แซด Channel ทุกท่านก็ แฟนๆ เอ็ม จี แซด Channel ทุกท่านก็จะได้พบกับ Driver NVIDIA ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือนี่นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งจุดสองสาม นะครับ เป็น Driver ใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับมาแล้วนะครับตอนนี้ อ่า แล้วก็เป็น Driver ตัวที่เพิ่ม ความสามารถในเรื่องของ Image Scaling ด้วยนะครับ นี่นะครับใช้ จี พี ยู Scaling เพื่อให้ภาพคมชัดมากขึ้นนะครับ โอ้โห สามารถที่จะตั้งสเกลตั้งอะไรได้ตามใจเลยนะครับ แล้วก็จะมี Enhance มีลูกเล่นอะไรต่างๆหลายๆอย่าง เดี๋ยวบ่ายนี้เรามาลองกันกับเกม ดังๆ หลายๆเกมที่เราเป็นเจ้าของนะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับก็ขอพาพี่น้องทุกคนไปชมการเดินทางกันก่อน สบายๆนะครับ พบกับ ห้า คลิปวันนี้ สวัสดีครับ